นี่คือคู่เอกครับซ้ายมือหน้าจอเป็นคุณพุทธประชาชื่นมาถอดมงคลครับเอ็กซ่าสจารุวรรณไฟนี้เอ็กซ่ามาซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์ครับ ส่วนสำราญศักดิ์สำราญสิงห์ศิษย์ฉลองศักดิ์ก็ ฉลองศักดิ์สอเทนิกุลแล้วครับเทรนเนอร์มาถอดมงคลเองเลยครับ มวยจาก จังหวัดบุรีรัมย์ครับสำราญสิงห์ส่วนเอ็กซ่าจากศรีสะเกษครับ กรรมการชี้ขาดบนเวทีกรรมการธนา
เอาครับ
ร้อยตำรวจโทธนาชัยจำนงครับ ก็ฝากด้วยบอกการแข่งขันฟุตบอลโลกเงินสีตรังครับว่าระหว่าง 3-24 กันยายนนี้ สนามกีฬาเทศบาลนครตรังและสนามทุ่งแจ้จัดการแข่งขันโดยตำรวจภูธรจังหวัดตรังครับ กรรมการธนาชัยจำนงบอกฝากหน่อยพี่แก สัมพันธ์ให้ครับ
คนนี้อายุใกล้เคียงกันครับ แดงใน21ครับน้ำเงินใน20ครับ อย่างที่บอกครับเป็นประเภทโป้งปิดบัญชีครับทางด้านสำราญสิงห์ครับ แต่ก็อย่าลืมว่าเอ็กซ่าช่วงหลังๆนี่ตั้งแต่ไปซ้อมอยู่ช.ห้าพยัคฆ์นี่ก็เก็บคู่ชกดีๆเด็ดหัวมาตลอดเหมือนกันครับ
แต่ชื่อมวยก็อยู่ที่กางเกงสีแดงแล้วครับ เอ็กซ่าครับ อายุไม่ห่างกันเท่าไหร่แต่ว่า ชกมวยกำศึกมาก่อนก็จะเป็นเอ็กซ่าแล้วครับสำราญสิงห์เนี่ยมา คือน้ำหนักเขาโตไวน้องแชมป์นะเขาปล่อยก็พรวดมาถึงระดับนี้เลยกอบกับสรีระรูปร่างของเขาเนี่ยฮะ
ครับผม
ทำให้เขาโตไวแล้วก็ต้องมาชกถึงระดับเอ็กซ่าแล้วตอนนี้ครับ
ก็ย้ำอีกทีครับเดิมทีเดียวคู่นี้นี่จะเป็นคู่รองของรายการนะครับ แต่พอดีคู่เอกอย่างทางด้านเจ้าพยัคฆ์สุรินทร์เนี่ยไปลดน้ำหนักเมื่อวานแล้วมีอาการตะคริวขึ้นที่ท้องนะครับทำให้การที่จะชกกับเพชรพฤหัสนี่ก็ต้องยกออกไปครับเลยดึงเอาคู่เมื่อสักครู่เข้ามาครับที่เป็นโปรแกรมในสัปดาห์หน้าอย่างหนึ่งภูสิงห์กับสมิงทองมาเป็นคู่รองแล้วก็ดันคู่นี้เป็นคู่เอกแทนครับ
ครับ เอกสานั้นผลงานล่าสุดชนะน็อกยกหนึ่งขุนเดชพีเคสัญชัยเอาไว้ที่นี่ครับอ้อมน้อย ส่วนสำราญสิงห์ก็ชนะน็อกยก2จิ้งหรีดทอง กีฬาสปอร์ตเป็นมวย3ยกเนาะ ที่ลุมพินีก็รับรางวัลพิเศษมาแล้วครับไปขุดทองมาได้แล้วครับสำหรับสำราญสิงห์ คืนฟอร์มแล้วตอนนี้ครับ
ซ้ายไปครับก็ถือว่ากลับมาแจ้งเกิดได้แล้วครับทางด้านสำราญสิงห์ครับ หลังจากที่นี่ยังไงครับไปโดนเขตปลอดอาวุธกันนิดนึงครับ ขอโทษขอโพยกันครับ
ครับและค่ำคืนนี้อย่าลืมน้องแชมป์ครับที่สมุยสุราษฎร์ธานี มีมวยรอบให้ท่านได้ชมครับถ่ายทอดสดทางเพจมวยไทยเกียรติเพชร3 ทุ่มเป็นต้นไปเนาะ
ครับผม
โอ้รอบน็อกเอาท์แล้วครับเที่ยวนี้แพ้ตกรอบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปลุ้นไปชมฮะมวยไทยกันและมวยต่างชาติต่างชาติกันและมวยไทยมาดูว่าใครจะเข้าชิงครับ
ก็มีการโอ้โดนเจาะยางครับแล้วยังไงครับ จบเลยครับโอ้โหจบเร็วครับ
โอ้โหยังไม่ทันได้ดูดำดูแดงเลยยังไม่ทันได้ดูดีฮะ ยางแตกซะก่อนแล้วครับสำราญสิงห์ เพียงแค่ยกแรกเลยครับ กรรมการธนาชัยชูมือครับ นี่คือเอ็กซ่าสอจารุวรรณผู้ชนะครับชนะไปแบบเทคนิคอลน็อกเอาท์ในยกที่1เท่านั้นเองนะครับเหงื่อยังไม่ซึมเลยครับ
เอาครับเดี๋ยวเราไปดูสิ่งดีที่น่าสนใจครับ